ช่องอาหารบ้านๆ สวัสดีครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกรบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราจะมีเมนูใหม่ๆเสิร์ฟให้ตลอดนะครับ สำหรับเมนูในวันนี้ ขาหมูตุ๋นยาจีน วัตถุดิบ ขาหมู หนึ่งกิโลกรัม เครื่องเคียง เห็ดออรินจิ สองร้อยกรัม เห็ดโคนญี่ปุ่น สองร้อยกรัม เห็ดหอม สองร้อยกรัม เครื่องปรุง ซอสหอย สองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องยาจีนมีทั้งหมด หก ชนิด เก๋ากี้ ยี่สิบ กรัม ฮวยส่วง สามสิบ กรัม ซวงเกียง ห้า กรัม ตังเซียม ห้า กรัม ตังกุย ห้า กรัม เซียงกี่ ห้า กรัม เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นำเครื่องยาจีนทั้งหมดลงไปต้มในน้ำครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ครับ ซอสหอย ผงปรุงรส พริกไทย ซีอิ๊วดำ จากนั้นก็ตามด้วยขาหมูหั่นชิ้น เห็ดออรินจิ เห็ดโคนญี่ปุ่น เห็ดหอม จากนั้นเราก็ต้มไปเรื่อยๆจนฟองขึ้นแล้วเราก็ตักฟองออกให้หมดเลยนะครับ พอฟองขึ้นก็ทยอยตักฟองตักฟองครับ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีแล้ว ก็เป็นอันว่าขาหมูตุ๋นยาจีนของเราก็เรียบร้อยครับ สำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามรบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเมนูที่ใกล้เคียงกัน ลองดูที่ท้ายคลิปนะครับ จะมีเมนู